อืม <laughs> เป็นพูดกันไม่ทัน
ชาวบ้านชายแดนไทยกัมพูชา มุงดูท้องฟ้าปรากฏเงาดำๆ คล้ายตัวเลขกลางพิธีกฐิน วัดป่าทานทิพย์สงธรรม
อ่ะ ท่านผู้ชมครับก็เป็นแนวทางครับมองเห็นเป็นอะไรครับพระ
อำเภอบัวเชษฐ์ คนแห่ร่วมจนที่รถจอดล้นวัด ไม่หวั่นเหตุปะทะชายแดน เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา บรรยากาศงานบุญ ถวายผ้าพระกฐินสามัคคีที่วัดป่าทานทิพย์สงธรรม ตำบลจรัส อำเภอบัวเชษฐ์ จังหวัดสุรินทร์ เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชน จากทั้งสองฝั่งชายแดนไทยกัมพูชา ที่พร้อมใจกันมาร่วมทำบุญใหญ่ประจำปี แม้ในพื้นที่ชายแดนจะยังคงมีความตึงเครียดจากเหตุยิงปะทะกันก่อนหน้านี้ แต่ชาวบ้านต่างยืนยันว่า มาเพราะศรัทธาไม่กลัวเหตุปะทะรอบสอง
จันทร์ดูครับ นี่หลังจาก
ตลอดทั้งวันมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาทำบุญต่อเนื่อง
ไอ้ทอด ทอดผ้าพระกฐินนะครับ
จนรถยนต์และรถจักรยานยนต์จอดล้นวัด
ดูดูครับดูดูดู ดู เห็นจะจะเลยครับนี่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 
สะท้อนถึงพลังศรัทธาและความสามัคคีของชาวพุทธในพื้นที่ชายแดน
ครับอ่ะพี่น้องเห็นเป็นเลขอะไรเป็นแนวทางนะครับเนี่ยเป็นความเชื่อเป็นความ
ระหว่างพระสงฆ์กำลังสวดเจริญพระพุทธมนต์และอัญเชิญผ้าพระกฐินถวายตามประเพณี
อ่ะ ดูเอาครับดูเอาเป็นแนวทางคุณผู้ชม อันนี้เป็นเวลาที่
ได้เกิดเหตุการณ์สุดฮือฮา
ตีฆ้องพอดีนะครับตีฆ้องพอดี
เมื่อมีผู้เข้าร่วมพิธีจำนวนมาก
อ่ะครับผม
มองเห็นลักษณะคล้ายตัวเลขปรากฏบนท้องฟ้า เป็นกลุ่มเมฆสีดำ เรียงคล้ายเลข สามเจ็ด ทำเอาชาวบ้านพากันแงนมองและถ่ายรูปเก็บไว้ พร้อมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เลขแห่งบุญ ชาวบ้านโอทะลัน ตำบลจรัสเปิดเผยว่า ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะมีเหตุซ้ำสอง แต่ละวันพากันอยู่แบบหวาดระแวง แต่พอคิดว่ามาร่วมงานบุญก็ไม่กลัวอะไร มาเพราะตั้งใจทำกฐินให้วัด และพอเห็นเลขลอยบนฟ้าก็รู้สึกขนลุก เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ ภายในงานยังมีโรงทานจากหลายหมู่บ้านตั้งเรียงราย แจกข้าว น้ำ อาหารคาวหวาน ให้ผู้มาร่วมงานอิ่มบุญอิ่มใจ ขณะที่บางคนไม่พลาดจดเลข สามเจ็ด ที่เห็นบนฟ้า ตรงกับเลขธูปเสี่ยงทาย สามสี่เจ็ด ไว้เสี่ยงโชคงวดนี้ตามความเชื่อ พิธีถวายผ้าพระกฐินที่วัดป่าทานทิพย์ทรงธรรมปีนี้ จึงนับเป็นอีกครั้งที่สร้างทั้งความอัศจรรย์และความศรัทธาให้กับชาวบ้านชายแดน ที่ยังคงยึดมั่นในพุทธศาสนา แม้จะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ไม่สงบ แต่ใจศรัทธายังคงมั่นคงไม่หวั่นไหว